ฟุกนั่นน่ะชนะได้ย้อนฟุกด้วยนั่นน่ะ
เอาดีๆเอาดี
เกียนั่นเฮ็ดเดียว บ่ตัวนี้อยู่นี่
โอ้ย กินคอมึงแล้ว
เฮ้ยเอาเห็นฮอตแล้วบัดทีนี้
ๆโอ้แม่นแล้วเดือดสองหมาก
คือโหดใช่ป่ะแล้วคือเดินตาเดินจากตาบ้างหัน
สองขา
พลาดแล้ว
จอไหม
เอาหอดเลยบอจอเลยเข่าเลยเลยลูกสนเลยเด็ดเปรียบเลยยังจะได้กินมันเหรอ เอา
ให้เขากินโลด
กิน มันจะทำอะไร
เขาเขาจะกินดิ
ใช้เขาเย็นยังไง
เขาจะขาฮอต
โอ้ยขาหลุดเลย
จับกินโลดเปียงนี่ เออ
จับกินข้าวยางผิดตัว โอ้ย
ย่างก็ย่างหนีตัวฮอตก็ได้ เขาย่างมันนั่นเจ้าก็ย่างหนี
อย่างนี้เขากินเขาเขาตัว
พอพอพอให้อาจารย์สักจานนึงแก้
เอออาจารย์
ไม่ไม่จะชนะแล้วชนะแล้ว
เห็นยังเห็นไป
อาจารย์ได้แก้นี้
หมากยางเยอะแยะ
บางอย่างต่างหากไปที่
ไอ้ยางไป
เยอะแยะ
ไอ้ยางไปผ่าน
ไม่มีหรอกมีแต่เขาจะเพิ่มให้
ต่อออกอาจารย์ต่อเลยต่อเลยมากนั้นมันมีประโยชน์อย่างนั้นน่ะ
โอ้ยเยี่ยมเหมือนนะ
ละข้างซอย สองได้เข้าไปอ่ะสองได้สามได้
การนอกถ้าได้ลงนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
จับนี่เลย
เอาเอา เชื่อลูกศิษย์ดิ
จับเลย โอ้ย
เยี่ยมเหมือนนี่ไหม
โอ้ซับซ้อนใช่ไหม
มายังก่อนมายังก่อนวะ
อยู่ในสมอง
ซับซ้อนขนาด จับกินเออจับกินอีก จับกินอีกนี่ตัวนี้นี่
นี่เห็นออกไปไหนมา
เอามาเดินมา
พี่ดงอย่าไปนั่งใกล้ได้น้ำได้อยู่หันนะ
อืมบอกเลย
ยาวดีๆเออดี
จะมาโยนวะ ไป
เอาแม่เอาแม่
เสียงครูซื้อดอกไปไปคือกัน
เราเห็นยังไม่ได้หรอ
มันจะมี
แง่เข้าไปทั้งเรื่องกันนะแง่มีกันนะ
ไปยัง
บ่บ่มา
เฮ้ยจะบอยอาจารย์หลายบทเนอะ
มาเก่งมันหูหนวกเด้
ไป
เมื่อกี้มึงหนวกเนี่ย
แง่ขึ้นมา
หนวกก็มองมึงกากกากก็มา
ไปพุ่นไปพุ่นมากันเปิดไป
เดี๋ยวอาจารย์เลยผมก็บ่น
เอาเดี๋ยวมันก็น่ะ อาจารย์
บ่กล้าเข้ากินบ่กล้าเข้าฮอดอีกแล้ว
แง่เข้ามาอีกนี่มากนั่นนี่
ไป
อันใด
ไป
มานี่บ่
มา
เนี่ย
บ่ว่ามากนั่นน่ะ
เนี่ย
เออแง่ขึ้นไป
เอามึงเสียอาจารย์
ไป
หลายกัน
เราไปใช้ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเขาจะไปนี่ตัวนี้ไม่ยากบ่
เราเราไปใส่ไม่ได้แล้ว เราเนี่ย
เราแหละ
เราแหละไปไหนไม่ได้แล้วเราอ่ะ
เออ
ไป
คนละตัวเอาเลยกินกักกันไม่หันแหละเออ
กิน
เอ้ยกินตัวนี้ก่อนบัก
เอาจานไหนก็เอา
กินเออ
เอา
เอากินสอง
เอ้ยต้องให้บอกอีก นี่ยังว่าวันนี้เสียมาบากเขาฮัดดิ
ไป
กินกินกินโอ้ยจะแม่นบอกเขาบ่ฟังเนาะซั่วคักมึงเนาะ
เอา
เสียเขาบ่ปากมานี่
เขากิน
กักไว้กักไว้
ไปเลยไปเลย
อัดไปเออ
ไป
หนี
มันจะไปใส่วะ
เอาเอาเอาทีละเอาทีละ
ไปใส่วะไปมันยางใส่วะมันต้องยางกันแล้ววะไปกินใส่ไป ไป
บอกคนละ
ไป
เขากินเลย
ไป
กิน
กิน
เออกินข้อมึงกันล่ะ กินข้อมึงกันล่ะ
เอาไปกินไปกินรถ
ถอยกลับตี
กิน
ถอยพุ่นมาเนี่ยโอ้ยเออ
กินเสมอบอกว่า
เด้อ
เสมอว่ะ เสมอว่ะมือ
กูได้ย่างมึงเดินได้ล่ะ
บอกไปหันไปหนีอยู่เบิ้งข่อยเดินไหนเบิ้ง
ตัวเขาปลามัน เห็นมาจริงจัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กิน กินเลย ย่างนี้ยายเขากิน ต่อทีเออพี่ตัวนั้นน่ะกินเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้กับพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา หมากได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกินพุ่นก่อนเด้อ หนีหนีมังนี่หนีบ่
นี่เอาแหลกเลยแหลกเลย
บ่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 แลกบ่ม่วนมานี่มานี่มานี่
มันติดตึกสอง
สามหมดเลยเนาะ
เออ
แลกออก
อย่างวะ
เยาว่า
เอาตอนนี้เสร็จแล้วลุกหนีเลยเด้อปรมาจารย์มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว คุณ
ไปห้องด่ากันไว้ เออหันหลักกักไว้
ฟรีสักตัวมั้ย
มาพี่ละเออมาพี่
เขากินมา
ใส่เขากินใส่ อุดดากได้เด็
เขากินนี้
คือโดนหลาย
เขาก็ได้เขาฮอตปล่อยเขากินรถยางมาพี่
เอาไปทางนี้ดีกว่า
นั่นไปเองหมุนไปมีตีตองไปดิ หนีเขาฮอตนั่นเออมา เขา
โอ้โหเร็วแท้
โอ้ยกันมานี่เนาะ
เอา อ้าว
สัวกัน ขึ้นจากยางเนาะเด็กยางเนาะคนเนาะสาม
เออ
เออ
มันต้องกินมัน
เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้
เอาแม่
เขาฮอตเลยดิ
เขาว่าจะได้กิน
เอากระยากระยาหักขาเอาแล้วแต่เอาเออเอาให้เล่าซ้ำถึงใจ
เอาเข้าอย่างวะ
กินเนาะ
หางขาตาเขาต้นเนาะ
กินสอง
โอ้ยมันกำลังกินตัวเป็นบาทดิ โอ้มันก็แพ้ตัว
มานี่เนาะโอ้ยคาหน่อยมึง
อย่างอยู่
ไอ้โกงเขาบ่ยอมกิน
โอ้ยเราเราเรา
เอา
ไอ้เกียดเนี่ย
เครียดแล้วโดนหักขา
พยายามกับไปคุ้มซึ่งมีนึกนะเอ้า เฮ้ยโทษโทษ
ไปบอกอีกแล้ว
มันจะข้ามตาไปดิ
มาแม่ นอนดีๆแล้วระวังงูนะ
อืม เครียดนะ อย่าเครียดนะ
โอ้ดอกนี้เครียดเลยเครียดให้แท้ๆว่า
เหรอ ไปเข้าวัดได้เนี่ยโอ้ไปเข้าวัด
มาพี่
บอมา
หาหาเม็ดไอ้นั่นทานตะวันไม่เจ็บเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วมั้ง
อืม
ขายดีให้พี่ซื้อมาเยอะ
เอาไป
ไอ้ตัวที่ขายไม่ดีไม่ต้องลอยมาหรอก
ไปดูลูกค้าเขาบริโภคอะไร
เอา
ไอ้แตงโมมันก็นี่ไงมัน
มันอยู่แต่แข็ง
ไปว่าเมื่อตายาง
บอกบ่คิด
เอา ไปย่างหนีย่างไหน
นี่สองเนาะ
ดิ
ปิดที่เดียว
เอาจุเมื่อตายางอีหลีคอยเดินเนี่ย
เดินสิ
เนี่ย เอา
เก่งกับสองสองใช่ไหม
หมอแม่
เก่งกับสองสอง
ป้าบ
มันบอกบ่คิดบ่เก่งนี่หยัง สมองมันน้อยอ่อนๆนี่
ปล่อยสองเลยมั้งเหรอ
อืมแล้วแต่มึงล่ะ
แล้วแต่มึง
เอาไปตองไปตอง มองมันน้อยจะมองมันน้อย กินดิบ มี จังคักกินสองนี่ครับอาจารย์
อืม
กินสอง กินสอง
กินก็ชอบกิน
โอ้ยส่งทางนี้แล้วตอนนี้
หืม
เออส่งมาทางนั้น
มันกินสองคนเดียว
ไปกินตั้งดีแล้ว
เออก็ไว้มัน
เอ้า จังคักบาทเดียว
ได้บ่วะ
ได้ เอาอีหลีอ่ะ งับ ปาบเรียบร้อย
เอาละ
เข้ารัด โอ้ยเข้ารัด เข้ารัด อืมเข้าเต็บเล่าแล้วนะ อืมปล่อยเลยปล่อยเลยสามสองไปนะ เสื่อน เสื่อน แพ้แล้วแพ้แล้ว
มันตกมันห่อนมันหนีนะ
เย็น
งานเย็นๆเนาะเออก่อนก่อนจะเลิกงาน
เป็นไง